กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านมาร่วมทำบุญใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดไทยศรีโสดาซันวาเล่ งานทอดกฐินสามัคคี โดยในปีนี้ทางวัดเราได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่สุชาดาปทวานิชได้เมตตาเป็นประธานกฐิน และดิฉันเอนนี่วิรติยาและครอบครัวเป็นประธานร่วมพิเศษ โดยมีคุณยุวดีเข็มทอง เป็นประธานผ้าป่าบริวารกฐิน วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะหารายได้สมทบทุน ซื้อที่ดินสร้างวัดไทยศรีโสดาซันวัลเล่ งานบุญกฐินสามัคคีเราจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมนะคะ มาร่วมทำบุญใหญ่ด้วยกัน
อิ่มบุญอิ่มอร่อยไปกับการเปิดโรงทานอาหารคาวหวาน และก๋วยเตี๋ยวอู่ไทยสูตรโบราณ และร่วมสนุกไปกับบทเพลงเพราะๆจากกลุ่มศิลปินนักร้องชาญกรุง อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ งานบุญใหญ่ที่ในหนึ่งปีจัดได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งวัด และหนึ่งเดือนหลังออกพรรษาเท่านั้น บุญกฐินสามัคคี ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดไทยศรีโสดา ซันวาเล่ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ